สบายดีทุกคนเคยตั้งคําถามกับตัวเองบอกว่าความจริงที่เขาเห็นยูทุกมือนี่มันเป็นความจริงทั้งหมดแล้วบอในการบรรยายข้างนี้เขาจะพาไปสํารวจแนวคิดที่อาจจะเปลี่ยนมุมมองของทุกคนไปตลอดการโดยอิงเซปเ้ที่มีสื่อว่าเมตาฮิวแมนมาเบิ่งน้ากันว่าศักยภาพที่แท้จริงของเขานั่นมันยิ่งใหญ่ขนาดใดเอาละเขามาลองเริ่มต้นกันด้วยคําถามที่เบิ้งคือว่าจะง่ายๆเนาะแต่ว่ามันกับลึกซึ้งที่สุด ตัวตนที่แท้จริงของเฮานี่แมนอย่างกันแท้ลองคิดเบิ่งมันแมนห่างกายของเฮาบอกซื้อของเฮาหรือความคิดที่แลนวนเวียนอยู่ในหัวของเฮาแล้วจะเป็นแนวใดถ้าหากว่าคำตอบของคำถามนั้นมันบ่แมนแต่สิ่งที่เฮาคิดซื้อแต่มันมีพลังพอที่จะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างในชีวิตของเฮาได้เลยตั้งแต่เรื่องสุขภาพจนไปหอดความสำเร็จการเดินทางของเฮาเริ่มต้นจากจุดนี้แหละ โอเคคําตอบนั่นเนาะมันเสื่อมโยงโดยตรงเลยกับแนวคิดที่เพิ่นเอิญว่ามนุษย์เหนือมนุษย์หรือว่า metahuman และฟังเม่งแล้วอย่าเฝ้าคิดว่ามันเป็นเรื่องในหนังวิทยาศาสตร์เด้อแต่ว่ามันคือกุญแจสําคัญในการปลดล็อกศักยภาพที่เหนือกว่าความเข้าใจธรรมดาของเฮาคำว่า meta มันแปลว่าเหนือกว่าดังนั้น metahuman ก็เลยหมายถึงสภาวะที่เหนือกว่ามนุษย์ธรรมดาทั่วไปว่าง่ายๆก็คือ มันเป็นสภาวะที่เราสามารถก้าวข้ามขีดจำกัดของความคิดของเราเองเพื่อที่จะเข้าไปถึงความจริงที่แท้จริงและปลดล็อกศักยภาพที่ไม่มีขอบเขตที่มันอยู่ในตัวของเราจุดที่สําคัญที่สุดของเรื่องนี้มันอยู่บนนี้แหละเฮ <How S 2> าบเพียงแต่เป็นส่วนน,น้อยส่วนหนึ่งของจักรวาลแต่ว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างในตัวของเฮาที่เป็นผู้สร้างจักรวาลน,นี้ขึ้นมาพลังนั้นก็คือสิ่งที่เรียกว่าจิตสํานึกนั่นเองโอเคฟังเบิรงแล้วอาจจะยิ่งใหญ่เนาะ แต่นี่มันหมายความว่าเขามีพลังในการสร้างการเปลี่ยนแปลงในระดับที่ใหญ่หลวงกว่าที่เขาเคยคิดไว้หลายแต่ว่าเพื่อที่จะเข้าใจถึงพลังของเขาได้อย่างแท้จริงก่อนอื่นหมดเลยเขาต้องเข้าใจก่อนว่าโลกที่เขาใส่ซีวิตอยู่นี่มันเต็มไปด้วยภาพลวงตาเอาแท้แ่มันมีความจริงอยู่2ระดับที่ดําเนินไปพร้อมๆกันความจริงระดับที่1เนาะเฮาเอิ้นมันว่าความจริงเทียมหรือ virtual reality อันนี้ก็คือโลกที่เฮาเห็นนี่แหละสิ่งที่เฮาสัมผัสได้ บรรดาความเชื่อและค่านิยมต่างๆของสังคมที่เราสร้างขึ้นมาเองแต่ว่ามันยังมีความจริงอีกระดับหนึ่งซึ่งก็คือความจริงแท้หรือ Meta-Reality อันนี้แหละคือความจริงพื้นฐานหนึ่งเดียวที่บอกเคยเปลี่ยนแปลงและเป็นแหล่งกําเนิดของทุกๆสิ่งเพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นเนาะลองนึกภาพถึงหนังเรื่อง The Matrix เบิงในหนังหันโลกทีตัวละครเอกใส่ชีวิตอยู่มันเบิงคือว่าเป็นของจริงทุกอย่างเลย แต่ความจริงแล้วมันเป็นเพียงโลกเสมือนที่ถือสร้างขึ้นมาสื่อแนวคิดนี้ก็ซ้อยให้เฮาเลื่อมเห็นภาพว่าโลกที่เฮาหับฮูอยู่นี่มันอาจจะโมแมนความจริงสูงสุดก็เป็นได้คำถามก็คือสิ่งที่ตาของเราเห็นมันเป็นความจริงที่แท้จริงแล้วบอกหรือว่ามันเป็นเพียงการตีความของสมองเฮาซื่อเอาละ่ะเดี๋ยวเฮามาเบืองกันว่าการรับรู้ของเราเองนี่แหละมันสร้างภาพลงตาขึ้นมาได้แนวใดขบวนการเบื้องเห็นของคนเฮามันเป็นแบบนี้ 1. แสงกระทบเซวัตุ 2. สัญญาณถูกส่งไปที่สมองแต่ขั้นตอนสุดท้ายที่สําคัญที่สุดเลยก็คือจิตสํานึกของเขาต่างหากที่เป็นผู้สางภาพสุดท้ายที่เขาเห็นขึ้นมาเอาตัวอย่างที่น่าสนใจก็คือโดยธรรมชาติแล้วแสงเองหันบ่มีสีเดอแต่จิตสํานึกของเขาต่างหากที่สางสีสันต่างๆขึ้นมาให้เขาพู้ฉะนั้นสรุปง่ายๆก็คือมันบ่ม่นตาที่เห็นแต่เป็นจิตสํานึกที่สางความเป็นจริงที่เขาสัมผัสอยู่นี่ขึ้นมาดังนั้น ถ้าจิตสำนึกเป็นผู้สร้างสิ่งที่เราเห็นแล้วแม่นยงที่เป็นคนกำกับการสร้างนั้นคำตอบก็คือตัวค่อยหรืออีโก้ของเรานั่นเองเราสามารถว่าได้ว่ามันคือผู้กำกับที่สร้างโลกส่วนตัวของเราแต่ละคนขึ้นมาคำว่าอีโก้ในที่นี้เนาะมันไม่ได้หมายถึงความเห็นแก่ตัวซะแท่เดียวแต่มันหมายถึงตัวตนที่อดสร้างขึ้นมาจากปัจตยภัยนอกเพราะว่าจะเป็นตำแหน่งหน้าที่เวกง,งานสถานะทางสังคมทรัพย์สินจริงของความเสือ่อหรือแม้แต่ความทรงจำต่างต่างนั้นไง เมื่อนานไปเฮาก็เริ่มเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้แหละคือตัวตนที่แท้จริงของเฮาซึ่งมันก็นําไปสู่การยึดติดและความหยานกลัวที่จะสูญเสียสิ่งเหล่านั้นไปและจุดที่สําคัญที่สุดก็คือความเชื่อของเรามันไม่ได้เพียงแก่ความคิดลอยๆมันมีพลังมหาศาลในการสร้างและเปลี่ยนแปลงโลกทางกายภาพของเราได้เลยความจริงที่เราสัมผัสในแต่ละมือมันถูกหลอ่อลลอมขึ้นมาจากสิ่งที่เราเชื่ออย่างสุดใจ อันนี้มีงานวิจัยที่น่าสนใจหลายในปี2018ที่พิสูจน์เรื่องนี้ให้เห็นภาพเลยเขาจะได้แบ่งคนออกเป็น2กลุ่มกลุ่มหนึ่งถูกบอกว่าตนเองหันมียีนที่เหตให้ตุ้ยง่ายส่วนอีกกลุ่มหนึ่งถูกบอกว่าตัวเองมียีนที่ช่วยเาผาผลาญได้ดีผลลัพธ์ที่ออกมานี่มันน่าอัศจรรย์หลายนะกลุ่มทมิดระบบเาผาผลาญของเขาเจ้าช้าลงแท้ๆส่วนกลุ่มที่2ก็ดีขึ้นนี่แสดงให้เห็นแจ้งเลยว่าเพียงแต่ความเชื่อก็สามารถเปลี่ยนแปลงชีวาภาพในร่างกายของเราได้แท้ๆดังนั้น เส้นทางที่จะพาเราไปสู่การเป็นเมตาฮิวแมนมันก็คือขบวนการตื่นรู้ตื่นจากภาพลวงตาที่อีโกของเราสร้างขึ้นมานั่นเองว่าง่ายๆก็คือมันคือการเดินทางจากความจริงเทียมไปสู่ความจริงแท้คำว่าการตื่นรู้นะมันหมายถึงขบวนการที่เราเปลี่ยนจากผู้ลินมาเป็นผู้สังเกตการความคิดและอารมณ์ของตัวเองโดยที่บริถืถมันควบคุมตัวอย่างไง่ายๆเนาะเวลาที่เราใจให้แทนที่จะจมไปกับความใจใหานั้น เขาจะสามารถเห็นได้ว่าโอ้ตอนนี้ตัวเองกำลังใจหายอยู่เด้อันนี้แหละคือจุดเริ่มต้นของการรู้ตัวอย่างแท้จริงและสิ่งที่น่าสนใจไปกว่านั้นอีกก็คือแนวคิดที่ว่าจิตสำนึกไม่ได้อยู่ในสมองของเราแต่สมองของเราตั้งหากที่อยู่ในจิตสำนึกคิดภาพว่าจิตสำนึกนี้คือพื้นฐานของทุกสิ่งทุกอย่างเป็นพลังงานที่สร้างทุกอย่างขึ้นมารวมทั้งร่างกายของเราและจักรวาลทั้งหมดนี้ เมื่อคนเฮาเริ่มเข้าถึงความจริงแท้เขาเจ้าจะพัฒนาคุณสมบัติเหล่านี้ขึ้นมาเองโดยธรรมชาติจะมีความเมตตาไหลขึ้นเพราะว่าเข้าใจว่าทุกคนเชื่อมโยงถึงกันจะมีความทนทานต่ออุปสรรคเพราะว่ได้ยึดติดกับผลลัพธ์และที่สําคัญที่สุดก็คือมีความกังวลต่ําลงหลายเพราะคูว่าตัวตนที่แท้จริงของเฮานั้นปลอดภัยเสมอในที่สุดเราก็จะกลับมาที่จุดเริ่มต้นก็คือพลังที่อยู่ในตัวเรานั่นเอง การที่เราพยายามเข้าใจความจริงทั้งหมดนี้ก็เพื่อปลดล็อกศักยภาพที่ไม่มีขีดจำกัดของเราความรู้สึกที่ว่าโอ้ยค่อยเฮ็ดบ่ได้ดอกมันสวายเกินไปแล้วหรือค่อยบ่เก่งพอ่อความคิดเหล่านี้ทั้งหมดมันเป็นเพียงเรื่องเล่าที่อีโก้สร้างขึ้นมาเพื่อปกป้องตัวเองซื่อมันบ่แม่นความจริงพื้นฐานเพราะในความเป็นจริงแล้วข้อจำกัดที่แท้จริงบบมอยูข้อความที่สำคัญที่สุดที่อยากให้ทุกคนได้รับจากการบรรยายในวมือนี้ก็คือ เราบรมเมนเหยื่อของโชคชะตาหรือสถานการณ์ต่างๆแต่เราคือผู้สร้างความเป็นจริงของเราเองทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตเรามีส่วนในการสร้างมันขึ้นมาผ่านจิตสำนึกของเราและสุดท้ายนี้ลองถามตัวเองบิงว่ามันจะเป็นแนวใดถ้าหากเขาสามารถเปลี่ยนแปลงโลกและจักรวาลทั้งหมดได้เพียงแต่เริ่มต้นด้วยการเลือกที่จะเปลี่ยนแปลงมุมมองและความเชื่อของเขาเองพลังนั้น มันอยู่ในตัวของเฮาเสมอมา